เองอ่ะ
ซื้อไข่ไว้ก่อนเลย แย่ไว้ก่อน คุณจะทำแบบนี้อีกกี่ครั้งก็ได้ แต่ต่อไปเนี้ย ผมจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ไหนทั้งนั้น คุณต้องแต่งงานกับ
เคยมีใครที่จะคิดเป็นห่วงฉัน และคนอย่างฉันก็ไม่รู้จะต้องห่วงใคร ไม่มีคนไหนที่เฝ้ารอและไม่เห็นมีที่ไปไม่มีใคร ที่เกิดมาเพื่อกัน ที่ผ่านมานั้นก็ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร ไม่มีจุดหมายแค่ใช้ชีวิตไปให้หมดวัน
มอนไหนดี
แต่พอวันนี้ฉันพบเธอ
นี่
เธอผ่านมาในใจฉัน
MV7 ดีกว่า
ทำให้ทุกคืนวันเกิดเป็นเรื่องราว เธอทำให้ฉันไม่เหมือนเดิม เธอทำชีวิตตรงที่มากมาย เธอทำให้ฉันลืมความเหงาเดียวดาย
ทะเลทำอะไรอีกแล้ว ฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ มันพลาดอีกแล้วอ่ะ มันอะไร
ฉันเป็นคนใหม่ จากไม่มีจุดหมายที่แล้วมา จากนี้
จบแล้ว
แหมวันนี้เรียนจบ
อ้าววันนี้จะดูหนังป่ะเนี่ย ไปดูมา
ไม่
เจ๊ก็เห็นแล้ว เล่นดีกว่า
เล่นมั่วเลยดีกว่า
เจ๊หนาวด้วยเจ๊นอนแล้วยายมัว
ขยะสองถุง โอ้โห แล้วเก็บมากฝรั่งด้วยนะเนี่ย
อ้าว
ไม่ติดวะ
ก็แหลมนิด ไป แหลมนิดก็ได้แล้วกระเป๋าไว้ยัดเข้าไปใต้นั้นใต้นั้นน่ะ
เนี่ยมันเล่น
มาเรียงอะไรกับกระเป๋าใส่ตู้ไปเลย
มั่วๆ
ตู้ไหน
ตู้หนูชั้นล่างอ่ะไว้ใส่กระเป๋า
ไม่
ใส่กระเป๋านะกูให้มึงย้ายใส่กระเป๋าไม่ได้ไว้ข้างนอก
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีน อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนะซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลาฎอลีนอามี Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu Akbar.
ผิดอันนี้นะ
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin.
เสร็จแล้วก็เข้าเกมได้เลย
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
เริ่ม ก่อนเบาๆก่อน 5 นาที
ไม่รอแล้ว
Amin. A'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.